สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เตยก็นำคลิปนะคะที่เป็นคลิปสั้นปรับขนาดมาจากของ อี พี เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เก้าสิบเอ็ดจุดสอง นำมาฝากทุกท่านกันนะคะ จะได้นะคะนำไปปรับใช้กันได้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นการปรับขนาดให้ช่วงของหน้ากระเป๋าแคบลงมากว่าเดิม เพราะว่าถ้าตามจากคลิปของ อี พี เก้าสิบเอ็ด โดยตรงนั้นเตยจะให้เป็น size L ของทางร้านเตยนะคะ ส่วนใบนี้ก็จะให้เป็น size M ค่ะ ซึ่งถักทุกส่วนของตัวกระเป๋าค่ะ ก็ใช้ pattern ต้นฉบับได้ตามปกติเลย เพียงแค่ว่าตรงด้านแมงมุมตรงนี้เราก็ยังใช้เป็นสองแถวเหมือนเดิมนะคะ เราจะปรับเฉพาะตรงส่วนของด้านหน้า เพราะว่าตรงนี้สังเกตดูก็แมงมุมยังเป็นสองแถว โดยเราใช้ pattern เดียวกันได้นะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะตรงนี้ เราจะปรับขนาดลดลง ก็คือมันจะแคบลงกว่าเดิม ซึ่งจะเหลือขนาดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว เพราะปกติแล้วตามคลิปค่ะ ของ อี พี เก้าสิบเอ็ด เตยจะถักทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แถว แต่นี้เตยจะถักฐานกระเป๋าอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสี่ แถว ส่วนประกอบอื่นๆค่ะ หรือว่าใน pattern อื่นๆ เราใช้ pattern นั้นของจาก อี พี เก้าสิบเอ็ด ถักได้เลยค่ะ และปรับนิดนึงตรงที่ว่าปิดขอบ ถ้าจากของ อี พี เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เตยจะถัก F ปิดขอบอยู่ที่ สอง แถว แต่ใน size M นี้เตยจะถักปิดขอบอยู่ที่ สาม แถว แล้วก็ค่อยถัก X ปิดขอบ หลังจากนั้นค่ะ เตยก็จะมาถักโซ่ที่เป็นทำสาย เริ่มต้นโซ่ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย โซ่ แล้วก็ถัก X พลิกกลับไปมาทั้งหมดค่ะจะอยู่ที่ หก แถว หลังจากนั้นก็เก็บขอบแล้วก็นำมาเย็บประกอบกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตามนี้ สีกากีทองถือว่าเป็นสีที่ขายดีของร้านเตยเช่นกันนะคะ ก็นำไปปรับใช้ตามคลิปกันได้เพราะว่าตรงส่วนของสายกระเป๋าหรือตัวผู้เราสามารถที่จะปรับสีผสมกันได้นะคะ วิธีการทำผู้เตยก็มีลงคลิปไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็สามารถกดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไว้นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อเชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจคือดีแฮนด์เมดนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกัน นี่ อันนี้เป็นเพจของเตยเองโดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ